ชาดกคือเรื่องราวหรือชีวประวัติในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า สมัยที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีอยู่ ว่าทรงเคยเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นสัตว์บ้าง พระองค์ทรงนำมาเล่าและสอนพระสงฆ์ในโอกาสต่างๆ ชาดกเป็นเรื่องเล่าคล้ายนิทาน บางครั้งจึงเรียกว่านิทานชาดก เป็นการสอนอย่างเล่านิทาน เหมาะกับผู้ฟังทุกระดับ
ชาดกว่าด้วยการรู้ฐานะและมิใช่ฐานะ อรรถกถา เอกนิบาตชาดกอปัณณกวรรค หลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะได้บรรลุพระสัพพัญญุตญาณ ตรัสรู้เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พระองค์ยังคงประทับนั่งบนบัลลังก์ชัย เสวยวิมุตติสุขโดยไม่ได้ลุกไปไหน เมื่อผ่านไป1สัปดาห์ เทวดาบางเหล่าก็เกิดความปริวิตกขึ้นว่า พระองค์ยังมีกิจที่จะต้องทำอยู่บนบัลลังก์นี้ หรือเพราะพระองค์ยังไม่ละความอาลัยในบัลลังก์ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบความวิตกของเทวดาทั้งหลาย เพื่อจะทรงระงับความปริวิตกของเทวดาเหล่านั้น จึงทรงเหาะขึ้นไปยังเวหา เพื่อแสดงยมกปาฏิหาริย์ ครั้นทรงระงับความปริวิตกของเทวดาทั้งหลายด้วยปาฏิหาริย์นี้แล้ว จึงประทับยืนทางด้านทิศเหนือเยื้องไปทางทิศตะวันออกนิดหน่อย ทรงพระดำริว่า เราได้รู้แจ้งพระสัพพัญญุตญาณบนบัลลังก์นี้หนอ จึงทอดพระเนตรทั้งสองโดยไม่กระพริบ มองดูบัลลังก์อันเป็นสถานที่บรรลุผลแห่งบารมีที่ทรงบำเพ็ญมาตลอด4อสงไขยแสนกัป ทรงยับยั้งอยู่1สัปดาห์ ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่2นับแต่ตรัสรู้ ต่อมาสถานที่นั้นจึงได้ชื่อว่าอนิมิสเจดีย์ ลำดับต่อมาได้ทรงเนรมิตที่จงกรมในระหว่างบัลลังก์และที่ที่ประทับยืน แล้วทรงจงกรมในรัตนจงกรมอันยาวจากตะวันออกไปตะวันตก ทรงยับยั้งอยู่1สัปดาห์ ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่3นับแต่ตรัสรู้ ต่อมาสถานที่นั้นจึงชื่อว่ารัตนจงกรมเจดีย์ แต่ในสัปดาห์ที่4 เทวดาทั้งหลายได้เนรมิตเรือนแก้วในด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือจากต้นโพ พระองค์ประทับนั่งบนบัลลังก์ในเรือนแก้วนั้น ทรงพิจารณาพระอภิธรรมปิฎกและสมันตปัฏฐานอนันตนัยในเรือนแก้วนี้โดยพิเศษ ทรงยับยั้งอยู่1สัปดาห์ ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่4นับแต่ตรัสรู้ ต่อมาสถานที่นั้นจึงได้ชื่อว่ารัตนคราเจดีย์ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงยับยั้งอยู่ณที่ใกล้ต้นโพนั้นเองตลอด4สัปดาห์ ด้วยอาการอย่างนี้ ในสัปดาห์ที่5พระองค์จึงเสด็จจากควงต้นโพพฤกษ์เข้าไปยังต้นอชปาลนิโคธหรือต้นไทร ทรงนั่งพิจารณาพระธรรมและเสวยวิมุตติสุขอยู่ณต้นไทรซึ่งเป็นสัปดาห์ที่5นับแต่ตรัสรู้ ส่วนเทวปุตตมารที่ได้ติดตามพระองค์อยู่ตลอดเวลาก็รู้แล้วว่าบัดนี้เจ้าชายสิทธัตถะได้ล่วงพ้นวิสัยของตนไปแล้วเพราะพระองค์ถึงแล้วซึ่งความสิ้นตัณหา พระองค์ได้บรรลุพระสัพพัญญุตญาณตรัสรู้เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เทวปุตตมารที่นั่งอยู่บนพื้นถนนสายใหญ่ ได้คิดถึงเหตุ16ประการ จึงขีดเส้น16เส้นลงบนแผ่นดินแล้วคิดว่า เราไม่ได้บำเพ็ญทานบารมีเหมือนเจ้าชายสิทธัตถะนี้ แล้วขีดลงไปเส้นหนึ่ง คิดว่า เราไม่ได้บำเพ็ญศีลบารมีเนกขัมมบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมีเหมือนเจ้าชายสิทธัตถะนี้ ด้วยเหตุนั้นเราจึงไม่เหมือนเจ้าชายสิทธัตถะแล้วขีดเส้นที่2ถึงเส้นที่10คิดต่อไปว่า เราไม่ได้บำเพ็ญบารมี10อันเป็นอุปนิสัยแห่งการแทงตลอดอาสยานุสยญาณ อินทรียปโรปริยญาณ มหากรุณาสมาปัตติญาณ ยมกปาฏิหาริยญาณอนาวรณญาณและสัพพัญญุตญาณอันไม่ทั่วไปแก่ผู้อื่นเหมือนดังเจ้าชายสิทธัตถะนี้ ด้วยเหตุนั้น เราจึงไม่เป็นเหมือนดังเจ้าชายสิทธัตถะ แล้วขีดเส้นที่11ถึงเส้นที่16ขณะที่เทวปุตตมารนั่งขีดเส้นอยู่นั้นธิดามารทั้งสามคือนางตัณหา นางอรดี และนางราคาที่กำลังตามหาบิดาอยู่ได้มาเห็นก็ถามว่า ท่านพ่อเพราะเหตุไรท่านพ่อจึงเป็นทุกข์หม่นหมองใจ เทวปุตตมารจึงเล่าเรื่องที่เจ้าชายสิทธัตถะได้ก้าวล่วงจากกิเลสคือตัณหาทั้งปวงไปแล้วไม่อยู่ในอำนาจของมารอีกแล้วจึงเป็นทุกข์หม่นหมองใจ นางมารธิดาทั้งสามกล่าวปลอบเทวปุตตมารผู้เป็นบิดาว่า พวกตนจะไปทำให้มหาสมณะนั้นตกอยู่ในอำนาจแล้วจะพามา ถึงแม้ว่าเทวปุตตมารจะแย้งว่าไม่มีใครทำให้มหาสมณะนี้ตกอยู่ในอำนาจได้เพราะเขาตั้งมั่นอยู่ในศรัทธาอันไม่หวั่นไหว แต่นางมารธิดาทั้งสามก็กล่าวด้วยความมั่นใจว่าพวกตนเป็นหญิงพวกตนจะเอาบ่วงคือราคะผูกรัดมหาสมณะนั้นให้มั่นแล้วพามาเดี๋ยวนี้ ซึ่งทั้งสามธิดาของเทวปุตตมารนั้น ล้วนหมายถึงกิเลสทั้งนั้น คือความยินดี ความเกลียดชัง ความริษยา ความอยากได้ไม่มีที่สิ้นสุด ความใคร่หรือกำหนัด เมื่อธิดามารทั้งสามเข้าไปหาพระผู้มีพระภาคเจ้า ขณะที่พระองค์ประทับนั่งบนบัลลังก์ชัย เสวยสุขอันเกิดจากความเงียบสงบ พวกนางก็ไปกล่าวออดอ้อนว่า ข้าแต่พระสมณะ พวกข้าพระบาทจะนวดเท้าของพระองค์ พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ได้ลืมพระเนตรแลดู พระองค์ไม่ทรงใส่พระทัย มีพระมนัสน้อมไปในธรรม เครื่องสิ้นไปแห่งอุปธิอันยอดเยี่ยมเท่านั้น พวกธิดามารเห็นดังนั้น ก็พากันคิดว่า พวกผู้ชายชอบผู้หญิงไม่เหมือนกัน ผู้ชายบางคนก็ชอบหญิงสาวแรกรุ่น บางคนก็ชอบหญิงสาวที่โตเต็มวัยเป็นสาวเต็มตัว บางคนก็ชอบหญิงสาวที่อยู่ในวัยกลางคนไปแล้ว แต่บางคนก็ชอบหญิงสาวที่อยู่ในวัยชรา พวกเราควรจะประเล้าประโลมมหาสมณะนี้ด้วยหญิงงามหลายๆแบบหลายๆวัย แล้วพวกนางก็เนรมิตอัตภาพเป็นหญิงงามนับร้อยๆแบบ เข้าไปยั่วยวนขอนวดเท้าแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าถึง6ครั้ง พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า พวกท่านจงหลีกไป การกระทำเหล่านี้ควรทำกับผู้ที่ยังมีราคะ แต่ตถาคตละแล้วซึ่งราคะ โทสะ โมหะ แล้วพระองค์จึงตรัสถึงการละกิเลสของพระองค์ ทั้งยังแสดงธรรมแก่พวกนางว่า ความชนะอันผู้ใดชนะแล้วไม่กลับไปแพ้อีก เป็นการชนะขาด ใครก็แย่งชิงไปไม่ได้ คือชนะกิเลสทั้งมวล ท่านทั้งหลายจะนำพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้มีอารมณ์ไม่มีที่สิ้นสุด ผู้ไม่มีร่องรอย ไปด้วยร่องรอยของอะไร พระพุทธเจ้าพระองค์ใด ไม่มีตัณหาอันเป็นดุจข่ายที่ส่ายไปในอารมณ์ต่างๆ เพื่อจะนำไปที่ไหนๆ ท่านทั้งหลายจะนำพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้มีอารมณ์ไม่มีที่สิ้นสุด ผู้ไม่มีร่องรอย ไปด้วยร่องรอยของอะไร ธิดามารเมื่อได้ฟังดังนั้นก็พูดคุยกันว่าบิดาของพวกเราพูดจริง พระอรหันต์สุคตเจ้าเป็นผู้ที่จะนำไปไม่ได้ง่ายๆในโลกด้วยราคะ แล้วพวกนางก็พากันกลับไปหาบิดา ฝ่ายพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทับอยู่ที่ต้นไทรนั้น1สัปดาห์ แล้วได้เสด็จไปที่โคนไม้มุจริน ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่6นับแต่ตรัสรู้ ณ ที่นั่นมีฝนพรำเกิดขึ้น7วัน พญามุจรินนาคราชจึงวงรอบพระองค์ด้วยขนด7รอบ แล้วแผ่พังพานขึ้นบนพระเศียรเพื่อป้องกันฝน เพื่อป้องกันความหนาวแก่พระองค์ พระองค์ประทับอยู่ที่นั่น1 สัปดาห์ แล้วเสด็จไปยังต้นราชายตนะ ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่7นับแต่ตรัสรู้ ประทับนั่งเสวยวิมุตติสุขอยู่ณที่ต้นราชายตนะ1 สัปดาห์ ตลอดระยะเวลา7 สัปดาห์หลังตรัสรู้ พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่มีการชำระล้างพระพักตร์ ไม่มีการปฏิบัติพระสรีระ ไม่มีกิจด้วยพระกยาหาร ทรงยับยั้งอยู่ด้วยฌานสุข มรรคสุข และผลสุข ครั้นในวันที่ 49 อันเป็นวันสุดท้ายแห่งสัปดาห์ที่7นั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าขณะประทับนั่งที่ต้นราชายตนะนั้น เกิดพระดำริขึ้นว่าจักทรงพระพักตร์ ท้าวสักกะเทวราชได้ทรงนำผลสมอมาถวายด้วยพระองค์เอง ท้าวสักกะยังได้ถวายไม้ชำระพระทนชื่อนาคลดา และน้ำล้างพระพักตร์จากสระอโนดาตแด่พระศาสดา ในช่วงเวลานั้นมีพ่อค้าสองคนพี่น้อง ชื่อตปุตสะและพัลลิกะ ขนของจากเมืองชนบทจะเข้าไปขายณเมืองหลวงด้วยเกวียน500 เล่ม แต่ถูกเทวดาผู้เป็นญาติปิดทางเกวียนไว้ จึงได้เปลี่ยนเส้นทางเดิน เมื่อได้มาพบกับพระศาสดาใต้ต้นไม้ พ่อค้าทั้งสองก็ได้นำเอาข้าวตูก้อนและขนมน้ำผึ้งไปถวายแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า แต่พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่มีบาตรที่จะรับของถวายนั้น เพราะว่าบาตรได้หายไปในวันที่รับข้าวมธุปายาส ขณะที่พระองค์ทรงพระดำริว่าเราจะรับอย่างไรหนอ ท้าวมหาราชทั้งสี่จากทิศทั้งสี่ที่ได้รู้พระดำริของพระองค์ จึงได้น้อมบาตรแก้วอินทนิลเข้าไปถวาย พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงปฏิเสธบาตรเหล่านั้น ท้าวมหาราชทั้งสี่จึงน้อมบาตรสี่ใบมาถวายใหม่ เป็นบาตรหินมีสีดั่งถั่วเขียว พระพุทธองค์ทรงรับบาตรทั้งสี่ใบเพื่อเป็นการอนุเคราะห์ แล้วพระองค์ก็นำบาตรทั้งสี่ใบนั้นมาวางซ้อนๆกัน เมื่อพระองค์ทรงอธิษฐานว่าจงเป็นบาตรใบเดียว บาตรทั้งสี่นั้นก็ได้รวมกันเป็นใบเดียว พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับอาหารที่บาตรหิน เสวยแล้วทรงกระทำอนุโมทนา พ่อค้าทั้งสองได้เป็นทเววาจิกะอุบาสก ผู้เปล่งวาจาถึงสรณะทั้งสอง คือพระพุทธเจ้าและพระธรรมเป็นสรณะ ลำดับนั้นเมื่อทั้งสองกราบทูลขอประทานสิ่งที่จะพึงนำไปปรนนิบัติอย่างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงเอาพระหัตถ์ขวาลูบพระเศียรของพระองค์ แล้วประทานพระเกศาธาตุให้ไป พ่อค้าทั้งสองนั้นจึงได้ก่อพระเจดีย์ขึ้นที่เมืองของตน โดยนำพระเกศาธาตุบรรจุไว้ภายในพระเจดีย์ จากนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้เสด็จไปประทับนั่งที่โคนต้นไทร ได้ทรงพิจารณาธรรมที่พระองค์ทรงบรรลุแล้วว่าเป็นธรรมที่ลึกซึ้ง ทรงพระดำริว่า ธรรมนี้ที่พระพุทธเจ้าทั้งปวงในกาลก่อนประพฤติสั่งสมไว้แล้ว เราได้บรรลุแล้ว สิ่งที่ได้นั้นมีมากมายมหาศาลเหลือเกิน ยากที่สรรพสัตว์ทั้งหลายจะเข้าใจ พระองค์จึงไม่ประสงค์ที่จะแสดงธรรมแก่ชนทั้งหลาย ท้าวสหัมบดีพรหมผู้ทรงรู้ในพระดำริของพระพุทธเจ้า รีบพาท้าวสักกะ ท้าวสุยามะ ท้าวสันดุสิต ท้าววสวัตตี และท้าวมหาพรหมจากหมื่นจักรวาลไปเฝ้าพระศาสดา ทูลอาราธนาให้ทรงแสดงธรรมแก่สรรพสัตว์ หลังจากพระศาสดาทรงให้ปฏิญญาแก่ท้าวสหัมบดีพรหมแล้ว พระองค์ทรงดำริว่า เราจะไปแสดงธรรมครั้งแรกแก่ใครหนอ พระองค์นึกถึงอาลาลดาบสผู้เคยเป็นอาจารย์สอนสมาบัติ เพราะคิดว่าท่านน่าจะรู้ธรรมได้ง่าย แต่เมื่อตรวจดูก็ทราบว่าอาลาลดาบสนั้นได้ถึงแก่กาละได้7 วันแล้ว พระองค์ทรงนึกถึงอาจารย์อีกท่านหนึ่งคืออุทกดาบส ก็ได้ทรงทราบว่าอุทกดาบสนั้นก็ได้ถึงแก่กาละแล้วเมื่อพลบค่ำของเย็นวาน พระองค์จึงทรงนึกถึงพระปัญจวัคคีย์ที่เคยอุปถากปรนนิบัติพระองค์ เมื่อทรงทราบว่าอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันแขวงเมืองพาราณสีที่ห่างไป18 โยชน์ พระองค์จึงเสด็จไป ระหว่างทางได้พบกับอุปกาชีวก ซึ่งอุปกาชีวกนั้นเมื่อเห็นอินทรีย์อันผ่องใส ผิวพรรณอันบริสุทธิ์ผุดผ่องของพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็เกิดความเลื่อมใส ได้ทูลถามว่า ท่านบวชอุทิศใคร ใครเป็นศาสดาของท่าน หรือท่านชอบธรรมของใคร พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า เราเป็นผู้ครอบงำธรรมทั้งปวง รู้ธรรมทั้งปวง อันตัณหาและทิฏฐิไม่ฉาบทาแล้ว ละความเป็นไปในภูมิสามได้หมด พ้นแล้วในความเป็นไปทั้งปวง เพราะความสิ้นไปแห่งตัณหา เราตรัสรู้ยิ่งเองแล้ว จะพึงอ้างใครเล่า อาจารย์ของเราไม่มี คนเช่นเราก็ไม่มี บุคคลเหมือนเราก็ไม่มีในโลกกับทั้งเทวโลก เพราะเราเป็นพระอรหันต์ในโลก เราเป็นศาสดาที่หาศาสดาอื่นยิ่งกว่าไม่ได้ เราผู้เดียวเป็นพระสัมมาสัมพุทธะ เราเป็นผู้เย็นใจดับกิเลสได้แล้ว เราจะไปเมืองในแคว้นกาสี เพื่อประกาศธรรมจักรให้เป็นไป เราจะตีกลองประกาศอมตะธรรมในโลกอันมืด เพื่อให้สรรพสัตว์ได้ธรรมจักษุ อุปกาชีวกทูลว่า ท่านจะยืนยันด้วยสิ่งใดว่าท่านเป็นผู้ชนะอันหาที่สุดไม่ได้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า บุคคลเหล่าใดถึงความสิ้นอาสวะแล้ว บุคคลเหล่านั้นชื่อว่าเป็นผู้ชนะเช่นเรา ดูก่อนอุปกะ เราชนะกิเลสที่เรียกได้ว่าเป็นธรรมอันลามกแล้ว เพราะฉะนั้นเราจึงได้ชื่อว่าเป็นผู้ชนะ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้แล้ว อุปกาชีวกทูลว่า เป็นให้พอเถิดพ่อ แล้วก็ส่ายหน้าเดินหลีกไป เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จถึงป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ในเย็นวันที่ออกเดินทางนั่นแหละ พวกพระปัญจวัคคีย์เมื่อเห็นพระตถาคตเจ้าเสด็จมาแต่ไกลทีเดียว ก็ได้พูดคุยกันว่า พระสมณโคดมนี้เป็นผู้มักมากในปัจจัย มีร่างกายสมบูรณ์ มีอินทรีย์ผ่องใส มีผิวพรรณดุจทองคำ พวกเราจะไม่ไหว้ ไม่ปรนนิบัติ แต่เมื่อเห็นว่าเธอประสูติในตระกูลกษัตริย์ เราจะจัดอาสนะไว้ให้เพียงเท่านั้น ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงทราบวาระจิตพระปัญจวัคคีย์ด้วยพระญาณ พระองค์จึงทรงแผ่เมตตาจิตไปทั่วทั้งสกลจักรวาล โดยเฉพาะพระปัญจวัคคีย์เหล่านั้น เมื่อพระตถาคตเจ้าเสด็จเข้าไปใกล้ พระปัญจวัคคีย์ก็ไม่อาจทำได้อย่างที่นัดแนะกันไว้แต่ต้น ได้พากันลุกต้อนรับไหว้อย่างนอบน้อม แต่ยังไม่รู้ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว จึงเรียกท่านว่าอาวุโสสิทธัตถะ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายอย่าเรียกตถาคตโดยชื่อและโดยวาทะว่าอาวุโสเลย ตถาคตเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วพระองค์ก็ประทับนั่งบนบวรพุทธอาสน์ที่พระปัญจวัคคีย์ปูลาดไว้ เมื่อกลุ่มดาวนักษัตรแห่งเดือนอุตราสาฬหะเดือน8หลังกำลังดำเนินไปอยู่ เหล่าพรหมทั้ง18โกฏก็ได้นั่งห้อมล้อมเฝ้าพระพุทธเจ้า พระองค์ได้ตรัสเรียกพระปัญจวัคคีย์มา แล้วทรงแสดงธรรมจักกัปปวัตตนสูตร บรรดาพระปัญจวัคคีย์เหล่านั้น พระอัญญาโกณฑัญญะได้น้อมจิตน้อมใจไปตามกระแสแห่งพระธรรมเทศนา ในเวลาที่จบพระสูตร ก็ได้ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล พร้อมกับพรหมทั้ง18โกฏ พระศาสดาทรงเข้าจำพรรษา ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนั้นนั่นเอง วันรุ่งขึ้น พระองค์ประทับนั่งสอนพระวัปปะเถระ เพราะพระเถระที่เหลือ4รูปไปบิณฑบาต ซึ่งพระวัปปะเถระก็ได้บรรลุโสดาปัตติผลในเวลาเช้านั่นแหละ ก็โดยอุบายอย่างนี้ ในวันรุ่งขึ้น พระภัททิยเถระก็ได้ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล พระมหานามาเถระได้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลในรุ่งเช้าของวันถัดไป และพระอัสสชิในวันถัดไป รวมความว่า พระองค์ทรงสอนธรรมให้พระเถระทั้งปวงได้ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลในวันที่5แห่งปักษ์ เมื่อพระอริยสาวกทั้งห้ามาประชุมพร้อมกันแล้ว พระองค์ทรงแสดงอนัตตลักขณสูตร ในเวลาจบเทศนา พระเถระทั้งหมดก็ได้ดำรงอยู่ในอรหันตผล จบชาดกว่าด้วยการรู้ฐานะและมิใช่ฐานะ